ประเทศจีนนะครับก็ช่างเป็นประเทศที่แบบแหมมักจะสรรหาสิ่งอะไรแปลกๆมาให้เราได้อึ้งกันอยู่ไม่ซ้ำวันเลยนะครับไม่ว่าจะอาหารแปลกๆที่คนเขาไม่กินกันหรือว่านิสัยของชาวจีนที่มักจะมีตรรกะแปลกๆฮะอย่างเช่นจะฉี่ยังไงให้โถสะอาดนะครับคืออืมโถฉี่ที่เมืองจีนนี่สะอาดมากนะครับแต่พื้นห้องส้วมเนี่ยแบบอืมเกลื่อนไปด้วยยูเรียอะไรกันเลยทีเดียวและรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกันอีกแล้วครับกับสิ่งของแปลกๆที่ทั่วโลกเขาไม่มีขายกันแต่พี่จีนขายฮะที่จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับสิบอันดับในวันนี้ครับอันดับสิบ ตู้ขายปูตัวเป็นๆปูนะครับก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารที่เราชาวเอเชียเนี่ยน่าจะชอบกันนะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปูปูผัดผงกะหรี่หอยจ้อที่ขึ้นชื่อว่าหอยแต่ว่าทำมาจากปูนะครับคือแค่พูดชื่อมาเนี่ยแอดก็แบบน้ำลายไหลแล้วฮะแต่ถ้าว่ามันมีชาติหนึ่งที่เขาได้คลั่งไคล้ปูมากกว่าบ้านเรานะครับก็คือชาติจีนนั่นเองคือเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าที่จีนนี่เนี่ยเวลาเขาขายปูถ้าเป็นแบบระดับพรีเมียมเกรดจริงๆนะเขาจะมีการจัดอันดับปูเหมือนกับแบบการขายไวน์ของพวกฝรั่งกันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการจับปูมาใส่ในตู้ขายให้คนเดินเท้าทั่วไปยังสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยเขาได้สอยมาเจียกันครับ ที่อันนี้แอดก็ไม่ได้พูดเล่นๆนะคือเขาจะมีการเอาตู้ขายที่เหมือนกับตู้ขายน้ำบ้านเรานะครับเพียงแค่ว่าข้างในนั้นเนี่ยจะไม่มีน้ำขนมแต่ว่าจะเป็นปูลงไปแทนครับที่ใส่ลงไปเป็นแพ็คๆเลยซึ่งถ้าใครผ่านไปแล้วอยากได้นะครับก็ให้ไปหยอดเหรียญปุ้งแล้วก็กดตู้ปุ๊บฮะตู้มันก็จะปล่อยปูสดๆออกมาที่พอเราเอาไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นหม้อเผาอะไรปูเรียบร้อยได้เลยนะครับโดยไอ้ตู้นี้เนี่ยมันจะทำเป็นระบบตู้เย็นครับที่ก็ทำให้แช่ปูได้สดและปูก็ไม่ตายนั่นแหละแล้วก็มีราคาปูสนนอยู่ที่ประมาณตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไทยนะครับแต่ถ้าหากว่ามาคิดอีกมุมหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องนี้มันก็ดูบาปกรรมเจ๊กอักเหมือนกันนะทว่านอกจากนั้นยังไม่พอครับเพราะว่าไม่กี่ปีหลังจากที่ไอ้ตู้กดปูเนี่ยมันได้คิดค้นขึ้นมานะเขาก็เห็นว่าชาวจีนนี่เนี่ยมีความสนใจเรื่องตู้ปูเป็นพิเศษเลยดังนั้นเองทางบริษัทอาลีบาบาที่เป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านอีคอมเมิร์ซของจีนนะครับเขาก็เลยได้ปล่อยตัวเครื่องเล่นที่เป็นตู้คีบปูออกมาให้ประชาชีได้เล่นกันเลยครับที่ลักษณะของตู้นี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับตู้คีบตุ๊กตาทั่วไปเนี่ยแหละเพียงแค่ว่าเขาจะเปลี่ยนจากตุ๊กตาข้างในนั้นนะครับเป็นปูหมดเลยฮะที่ก็จะมัดมัดเหมือนกับที่เวลาเราไปดูปูถูกมัดอย่างตะกร้าตลาดสดเนี่ยแหละแล้วก็จะมีราคาในการคีบปูแต่ละตัวอยู่ที่ประมาณห้าหยวนหรือว่ายี่สิบห้าบาทไทยเท่านั้นเองนะครับที่งานนี้แล้วก็ถ้าใครคีบตุ๊กตาเก่งๆแล้วชอบกินปูด้วยนะแอดว่างานนี้ลาภปากชัวร์ครับแต่อันนี้เอาจริงๆแอดว่าถ้าหากตู้ขายปูพวกนี้มันมาอยู่ที่เมืองไทยมันก็อาจจะ ไม่วายเสียหมากับพวกโจรที่มันชอบเขย่าตู้นะ เอาเป็นว่ามาต่อกับเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า ที่ก็โหดกว่าเดิมอีกครับ นั่นก็คืออันดับเก้า พวงกุญแจสัตว์น้ำเป็นๆ คือไม่ว่าจะเต่าหรือปลาตัวเล็กๆเนี่ยพี่จีนแกนะครับก็จะจับมาห่อห่อแล้วก็มาห้อยเป็นพวงกุญแจขายได้หมดเลย คืออันนี้เนี่ยถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับก็ให้เราลองนึกภาพถึงพวกที่เขาเอาปลากัดหรือว่าปลาหางนกยูงมามัดใส่ถุงพลาสติกขายกันนะฮะที่ก็แบบจะแบบเป็นพ่อค้าเดินหิ้วท่อ พี วี ซี ขายนะพอนึกออกไหมนั่นแหละครับมันทำแบบนั้นเลย เพียงแค่ว่าไอการห้อยถุงของพี่จีนเนี่ยมันต่างกับพวกพ่อค้าเหล่านั้นนิดนึงคือเขาจะไม่ใช่ถุงพลาสติกรัดหนังยางแล้วแกะได้นะแต่ถ้าว่าจะเป็นถุงพลาสติกแบบซีลมาเลยครับที่แกะไม่ได้เลยแล้วก็เอามาห้อยกับที่ห้อยพวงกุญแจนะครับหรือบางที่เนี่ยก็จะทำเป็นลูกบอลพลาสติกอย่างดีเลยที่ก็ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ยัดเต่ายัดปลาตัวเป็นๆกระดุกกระดิกได้อยู่ในนั้นเลยนะครับขายกันสนนอยู่ที่ราคา สี่สิบถึงห้าสิบ บาทกว่าๆไทยนะครับที่เมื่อแอดเห็นในตอนแรกเนี่ยก็ตกใจมากว่าทำแบบนี้เนี่ยแล้วพวกปลาพวกปูอะไรนี่มันจะไม่ตายไม่ใช่พวกปลาปูไม่มีพวกปลาพวกเต่าอะไรนี่มันจะไม่ตายกันเหรอเพราะคิดดูสิว่าไออากาศในนั้นมันก็ต้องมีจำกัดใช่ไหมที่ถ้าหากมันหมดลงไปนะครับมันก็ต้องตายอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นปลาที่ว่ายแต่ในน้ำก็เถอะที่อันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอแวะขอบคุณคุณผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับที่ไอ้คลิปก่อนหน้านั้นซึ่งแอดได้ทำเกี่ยวกับเรื่องฝรั่งงงว่าทำไมคนไทยต้องทำอะไรแบบนี้และแอดได้เล่าว่ามันมีปลาได้ถูกมัดอยู่ในถุงพลาสติกนั่นแหละและแอดสงสัยว่าปลามันไม่ตายหรือไงก็มีหลายๆคนนะครับมาตอบว่าเวลาที่พวกพ่อค้าขายปลาเหล่านั้นเขาจะเอาปลาลงถุงพลาสติกน่ะเขาจะมีการใส่ออกซิเจนเข้าไปด้วยครับที่พอหมดวันปุ๊บเขาก็จะไปเติมใหม่ไงแอดก็เพิ่งถึงบางอ้อเนี่ยแหละครับแต่ถ้าว่ากับพวกพวงกุญแจของคนจีนแบบนี้สิครับที่เขาได้ซีลปิดมาแบบไม่มีรูให้มันได้ใส่อากาศเข้าไปเลยนะสัตว์มันจะอยู่ได้เหรอครับนั่นแหละฮะมันก็เลยได้มีนักข่าวบางคนนะครับสงสัยเหมือนกันเดินทางไปสัมภาษณ์พวกพ่อค้าขายพวงกุญแจแบบนี้อย่างจีนเลยนะครับบอกว่าลือลือลึกขังสัตว์แบบนี้เนี่ยแล้วอีจะไม่ตายเหรอแต่ว่าพวกพ่อค้าจีนนะครับก็บอกว่าโอ้ยอีไม่ตายหรอกรู้เห็นไหมเนี่ยอ้วกเขย่าเขย่าเอียงดุกดิกดุกดิกได้อยู่เลยแต่ถ้าว่าแบบอยู่ได้บกพร่องสิฮะเพราะว่า สองสาม วันต่อมาเนี่ยสัตว์เหล่านั้นนะครับมันก็จะตายหมดแล้วนะคือนอกจากที่มันจะขาดออกซิเจนแล้วนะครับไอ้น้ำที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยถ้าเราได้ทิ้งไว้เปล่าๆนะครับมันก็จะเป็นพิษด้วยเพราะว่าพวกสัตว์อะไรเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องปล่อยสิ่งปฏิกูลมาใช่ไหมที่พอสิ่งปฏิกูลบางอันมาปนกับน้ำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้น้ำนะครับกลายเป็นแอมโมเนียซึ่งก็เป็นพิษต่อสัตว์เนี่ยแหละ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่ได้เล่าถึงสภาพของอากาศในน้ำที่มันจะได้เปลี่ยนไปตามความร้อนความเย็นของภายนอกหรือว่าไอ้การแกว่งของคนที่เอาพวงกุญแจไปห้อยๆแล้วกระโดดตึงๆนะสัตว์เหล่านั้นมันก็อาจจะมึนอ้วกแตกตายได้นะครับก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยเขามีการรณรงค์ว่าให้เลิกขายพวงกุญแจบาปกรรมเจ๊กอักซี่นี่เถอะแต่ทว่าก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรจะหยุดยั้งพี่จีนได้ครับแกก็ยังขายต่อเนี่ยแหละ ที่อันนี้ใครซึ่งกำลังดูคลิปนี้มาจากเมืองจีนอยู่ไม่สิดูไม่ได้ YouTube มันถูกบล็อกในเมืองจีนเอาเป็นว่าถ้าใครเคยไปเยือนเมืองจีนมาไม่นานนี้แล้วยังเห็นเขาขายพวงกุญแจแบบนี้อยู่นะก็เม้นมาบอกหน่อยแล้วกันเพราะแอดก็ยังสงสัยเลยว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่าของที่เราจะสามารถหาซื้อได้เพียงแค่ประเทศจีนอันดับที่แปดเนื้ออวตาร อวตารนะครับมันก็คือหนังของไอตัวสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งสีฟ้าๆเนี่ยแหละที่หลายๆคนที่เป็นคอหนังก็น่าจะรู้กันนะว่าเบื้องหลังฉากการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถานที่ธรรมชาติแห่งหนึ่งในประเทศจีนนะซึ่งไอตอนแรกเองเนี่ยแอดก็คิดว่าไอเนื้ออวตารที่เขามาขายกันเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับหนังเรื่องนี้หรือเปล่าคือแบบมันสร้างกระแสตามหนังอะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันก็เป็นสีฟ้าๆเรืองแสงเลยนะครับแต่พอไปสืบๆดูเนี่ยก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าไอเนื้อฟ้าๆเรืองแสงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นแค่เนื้อหมูธรรมดาตอนนั้นเองที่เขาได้ไปซื้อมาจากตลาดสดทั่วไปนะครับ แต่ถ้าว่าไอ้ที่ไม่ทั่วไปก็คือการเลี้ยงเนื้อหมูที่เขาได้ซื้อมานี่สิครับที่เรื่องก็มีอยู่ว่ามันมีแม่สาวจีนคนหนึ่งนะครับแกก็ได้ไปซื้อหมูมากะจะมาทำบะช่ออะไรเนี่ยแหละแต่ถ้าว่าก็เหมือนกับยังไม่ได้ทำอะไรฮะทิ้งหมูอยู่ในตู้เย็นสัก สองสาม วันที่ในเวลาต่อมาพอเธอมาเปิดตู้เย็นเนี่ยก็พบว่าเนื้อหมูอันนั้นนะครับมันได้เรืองแสงเป็นสีฟ้าอารามเลยฮะที่ยิ่งเมื่อปิดไฟปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเนื้อหมูนี่เนี่ยมันเหมือนกับมีไฟสีฟ้า แอล อี ดี นะส่องมาจากด้านในเลยครับที่สาเหตุว่าทำไมเนื้อหมูมันถึงได้เรืองแสงแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันมาจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ไดโนแฟลเจเลตครับที่มันจะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งซึ่งเรืองแสงได้นะครับแต่ทว่ามันจะอันตรายต่อมนุษย์อย่างเรามากคือถ้าเราเผลอกินลงไปนี่ท้องของเรามันจะไม่ได้หรรษาสวยงามเรืองแสงได้นะครับแต่ถ้าว่ามันจะทำเราฮากแตกฮากแตนได้ทีเดียวเลยซึ่งหลังจากที่ไอ้ข่าวเนื้ออวตารนี่ออกมานะครับมันก็มีผู้คนนะลองเก็บเนื้อหมูดูไม่ไปทำอาหารหลังจากซื้อมาก่อนครับแล้วก็พบว่ามีอีกหลายแห่งมากเลยที่มีเนื้อเรืองแสงขึ้นมาได้นะครับก็ไม่รู้ว่าชาวจีนเขาเลี้ยงหมูกันอีท่าไหนนะมันถึงได้เป็นแบบนี้ได้ของแปลกๆในประเทศจีนอันดับที่เจ็ด อากาศอัดกระป๋องคือเอาจริงๆไอ้ตอนแรกที่แอดได้รู้เรื่องนี้มาเนี่ยแอดก็คิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นนะเพราะว่าในการ์ตูนสมัยก่อนที่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นโดราเอมอนหรือชินจังนะเขาก็จะมีการเอาอากาศอัดกระป๋องเนี่ยนะครับมาอวดด้วยคือไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเป็นคาซาม่าหรือซูเนโอะนะเขาได้แบบพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรมาแล้วก็เอากระป๋องพวกนี้เนี่ยมาอวดเพื่อนๆกันอันนี้ถ้าใครจำได้ว่ามันมาจากเรื่องไหนเนี่ยก็เม้นบอกแอดทีแล้วกันนึกไม่ออกแต่เอาเป็นว่าตอนแรกนะครับแอดก็เห็นว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นมุกที่เขาได้เขียนมาในการ์ตูนสนุกๆไงแต่ถ้าว่าพอเรามาเจอกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บ้านเราในทุกวันนี้นะครับเราก็เข้าใจเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปเพราะใครจะไปคิดล่ะครับว่าแค่อากาศที่เราได้หายใจเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราเกิดโรคร้ายแรงต่างๆได้นานานะครับไม่ว่าจะเป็นถุงลมโป่งพองหัวใจหลอดเลือดแล้วก็ยังมีมะเร็งตามต่อมาอีกนานาที่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็เกิดขึ้นจากการแค่ เราเนี่ยได้สูดอากาศอันไม่บริสุทธิ์เข้าไปเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆพี่จีนแกก็เจอมานานกว่าหลายสิบปีแล้วนะครับ ดังนั้นเองมันก็เลยมีพวกนักธุรกิจชาวจีนหัวใสครับ ไปจัดการนำเอาอากาศสะอาดจากหลากหลายที่เนี่ยมาอัดลงกระป๋องขายเลย แล้วก็สนนราคาอยู่ที่กระป๋องละห้าหยวนนะครับ คือประมาณ ยี่สิบห้า บาท ที่พอคนซื้อมาใช่ไหมก็เปิดกระป๋องกักแล้วก็เอาจมูกลงไปสูดดมให้ชื่นใจครับ ที่แอดก็ไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องนี้นะมันจะได้ผลจริงหรือเปล่า แต่มันก็มีขายจริงๆนะครับ แต่ว่าแอดก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยอย่าให้เราต้องมาอาศัยอยู่ในโลกที่เราต้องเปิดอากาศจากกระป๋องเพื่อมาสูดกันเลยเนอะ ช่วยๆทำกันให้อากาศมันสะอาดดั่งเดิมดีกว่า สิ่งของที่จะมีขายเพียงแค่ประเทศจีนอันดับที่หก เจ้าสาวที่หมดลมหายใจ คำว่าเป็นโสดไปทำไมถ้าตายไปเจอยมบาลแล้วท่านรู้ว่าไม่แต่งงานเนี่ยเดี๋ยวท่านจะพานไม่ให้กลับมาเกิดใหม่ มันก็จะเป็นคำพูดที่เขาได้ล้อเล่นกันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็ไม่รู้นะที่ความหมายก็จะมีแบบว่าชีวิตนี้เนี่ยอย่าเป็นโสดเลยเสียชาติเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยควรจะแต่งงานดีกว่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่ชาวจีนโดยเฉพาะทางตอนใต้เนี่ยเขาจะถือว่ามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะครับที่ทางครอบครัวจีนเนี่ยก็แหม่มักจะเร่งให้ลูกชายนะครับได้แต่งงานกันนักกันหนาฮะแต่ทว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับถ้าหากว่าลูกชายบางคนเขาได้ตายไปก่อนการแต่งงาน นั่นเองก็เลยทำให้พวกพ่อแม่นะครับเขาได้มีธรรมเนียมในการหาเมียที่เป็นศพนะครับมาให้กับลูกชายที่เป็นศพโดยการไปซื้อร่างกายของสาวที่ตายไปแล้วก็เป็นสาวโสดเหมือนกันเนี่ยให้มาแต่งงานกันจนมันเกิดเป็นธุรกิจมืดๆขึ้นเลยนะครับเพราะมันจะมีพวกหัวใสอ่ะได้แอบไปขุดเอาศพของสาวบริสุทธิ์ที่เพิ่งตายใหม่ๆมานะฮะแล้วก็เอาไปขายให้กับครอบครัวที่ลูกชายเขาเนี่ยต้องการเจ้าสาวในโลกหลังความตายเนี่ยแหละครับและเอาจริงๆที่เมืองจีนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการซื้อขายเพียงแค่คนตายด้วยนะแต่ถ้าว่าคนเป็นๆนะครับเขาก็ยังมีการซื้อขายกันอีกด้วยที่อันนี้เนี่ยแอดก็ไม่ได้หมายถึงพวกค้ามนุษย์อะไรโหดๆแนวนั้นนะแต่เราจะมาพูดถึงการค้าขายที่เจ้าตัวเนี่ยได้ยอมกันจริงๆเลยนั่นก็คือการค้าขายคนขาวหรือว่าพวกฝรั่งอ่างมอที่มันหัวทองเนี่ยแหละครับเพราะต้องยอมรับนะครับว่าถึงแม้ว่าจีนในยุคปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยถูกกับพวกฝรั่งมังค่าสักเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าหากว่าถ้าใครคนไหนเป็นฝรั่งอ่างมอหัวทองตัวสูงๆหน่อยขึ้นมาได้ไปที่เมืองจีนนะครับมันก็จะดูชิคๆเลยล่ะคือเขาจะมีค่านิยมเหมือนกับว่าถ้าใครก็ตามได้มีเพื่อนเป็นฝรั่งนะจะดูเป็น international มากครับแต่แบบพอมีอีไทยหัวดำเข้าไปบอกเป็นเพื่อนนะข้าหน่อยสิมันไม่เห็นจะภูมิใจในความเป็น international ตรงไหนเลย ซึ่งไอ้เรื่องนี้เองนะครับมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ในหมู่ผองเพื่อนนะแต่ทว่ามันเกิดขึ้นกับการทำธุรกิจด้วยครับคือถ้าหากว่าในบริษัทไหนเนี่ยสามารถอวดได้ว่าตนเองนะครับมีคนที่มาทำงานเป็นพนักงานซึ่งเป็นฝรั่งตัวสูงๆหัวทองทองเนี่ยโอ้โหมันจะแบบภาพลักษณ์ของบริษัทนะครับดูดีมากเลยดังนั้นเองมันก็เลยได้เกิดธุรกิจที่เขาเนี่ยจะไปว่าจ้างพวกคนขาวๆนะครับให้มาเป็นพนักงานในบริษัทที่ถึงแม้ว่าอีตาคนขาวนั่นน่ะจะทำอะไรไม่เป็นก็ตามครับคือเอามาเป็นเหมือนตุ๊กตาประดับบารมีว่างั้นเถอะ นอกจากนั้นเองนะครับมันยังได้มีบางบริษัทเนี่ยที่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะว่าทุกวันนี้เขายังทำอยู่หรือเปล่า คือยอมจ่ายตังค์ให้พวกบริษัทฝรั่งใหญ่ๆอย่างเมืองนอกนะครับที่จะขอเอาพนักงานเขาเนี่ยบินเข้าไปอย่างที่นั่นแล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันให้เหมือนกับว่านี่มันเป็นบริษัทที่เขามีฝรั่งเป็นบริษัทที่ได้อยู่เมืองนอกอะไรกันเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่บริษัทนั่นเองนะครับ อันดับสี่ชาอึแพนด้าซึ่งแค่ฟังชื่อของชานี่ก็แบบดูไม่น่าจะหอเจี๊ยะเลยนะฮะน่าจะหมอเจี๊ยะคือไม่น่ากินมากกว่า แต่ถ้าว่าราคาของชาประเภทนี้นะครับมันกลับแพงไปถึงสองล้านบาทไทยต่อหนึ่งกิโลกรัมเลยนะครับคือว่ากันว่าแพงกว่ากาแฟขี้ช้างขี้ชะมดกาแฟที่แพงที่สุดในโลกอีกนะซึ่งเอกกรรมวิธีในการทำกาแฟพวกนั้นนะครับเขาจะให้ชะมดหรือช้างเนี่ยได้กินเม็ดกาแฟเข้าไปครับไปโดนกับน้ำย่อยอะไรในท้องของมันหน่อยนะก่อนที่จะปุ๊ดปุ๊ดออกมาเป็นเม็ดนะฮะแล้วคนเนี่ยก็จะไปเก็บเอาเม็ดกาแฟจากขี้นะฮะมาเช็ดเช็ดถูถูกันแล้วก็มาป่นเป็นกาแฟให้เราได้จิบชิมกันครับรสเลิศกันเลยทีเดียวซึ่งตอนแรกที่แอดได้ยินเรื่องนี้มาเนี่ยแอดก็คิดว่าชาแพนด้ามันอาจจะทำแบบนี้หรือเปล่า เพราะไอตอนแรกมันก็มีบางข่าวที่แพร่ไปน่ากลัวแบบนี้เหมือนกันนะครับคือชาวจีนเนี่ยได้ให้หมีแพนด้าไปกินชามาแล้วก็ย่อยๆแล้วจากนั้นก็ปุ๊ดออกมาแล้วก็เอาคลี่เนี่ยแหละมาล้างๆแล้วก็ทำเป็นชาครับแต่พอไปหาข่าวมาดูจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นครับคือเอาเป็นว่าเคล็ดลับในความราคาแพงของชานี้นะครับมันก็คืออึๆของน้องแพนด้าเนี่ยแหละที่ถ้าใครเคยไปสวนสัตว์หรือว่าดูไลฟ์สดของแพนด้านะครับก็เชื่อได้ว่าเพื่อนๆคงจะต้องเคยเห็นกับฉากการคลี่สดของแพนด้าแน่เลยเพราะว่าแพนด้านะครับไม่เข้าใจว่ามันเป็นสัตว์ที่ทำไมถึงไส้ตรงขนาดนี้ครับกินไปได้ไม่นานก็ปุ๊ดไหลออกมาหมดแล้วเนื่องจากว่าร่างกายของแพนด้านะครับเหมือนจะไม่ค่อยดูดซึมอาหารอะไรมากเท่าไหร่ไงพอมันกินปุ๊บคลี่ออกไปก็เลยทำให้แพนด้าเนี่ยมันก็เลยต้องกินบ่อยๆกินบ่อยๆแล้วพอกินบ่อยเสร็จก็ถ่ายกันเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวก็เลยทำให้ชาวไร่คนหนึ่งนะครับเกิดมีไอเดียขึ้นมาว่าแม่จะทิ้งขี้แพนด้าไปไว้เฉยๆเนี่ยมันก็น่าเสียดายนะเอาไปทำอะไรประโยชน์ให้มันทำตังได้หน่อยนั่นแหละครับชาวไร่หัวใสคนนั้นเนี่ยก็เลยได้เริ่มนำเอาขี้แพนด้าเหล่านั้นนะครับไปปลูกในไร่ชาของเขานิดหนึ่งให้แบบต้นชาน้อยๆน่ะมันได้ซึมซับเอารสชาติสารอาหารจากครี่ของแพนด้านะครับเข้าไปในใบชาแล้วก็เอามาต้มๆกันให้คนได้เจียแตะซึ่งคนก็บอกหอเจี๊ยะคืออร่อยกันมากเป็นแถบเลยนั่นแหละครับชาวไร่คนนั้นก็เลยได้เริ่มทำธุรกิจชาครี่แพนด้าเลยแล้วก็ขายอัพราคากันมาจนกระทั่งแพงได้ถึงสองล้านบาทไทยต่อหนึ่งกิโลกรัมเลยนะครับคือเรียกง่ายๆว่าเปลี่ยนขี้เป็นทองว่างั้นเถอะคือแบบใครจะกล้าไปจิบชาชนิดนี้เนี่ยจิบทีนี่เงินเดือนหายไปแล้วหนึ่งอาทิตย์เลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตังค์นะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแอดก็ยังมีของชิ้นต่อมามาแนะนำอันดับสามชาจากสาวพรหมจรรย์ที่อันนี้พอได้ยินคำว่าพรหมจรรย์ปุ๊บเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งคิดไปถึงอะไรที่มันโจงครึ่มเลยเถิดนะเพราะว่าไอชาเนี่ยนะครับมันก็เป็นเพียงแค่ใบชาธรรมดาจากต้นชาเท่านั้นแหละที่เขาก็มีวิธีการเก็บโดยการใช้สาวที่ยังเป็น virgin อยู่นะครับไปใช้ปากฮะให้คาบแล้วก็เด็ดใบชาออกมาแต่ละใบ ที่ไอ้ก่อนเก็บเนี่ยผู้หญิงแต่ละคนนะครับก็จำเป็นจะต้องทำความสะอาดตัวเองก่อนด้วย แต่แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าหญิงคนไหนที่แบบ like a virgin แล้วจะไปทำได้หมดนะครับ เพราะว่าผู้หญิงที่เขาจะรับสมัครงานนี้เนี่ยมันต้องโนตมด้วย เขาจะคัดเลือกมาแค่ผู้หญิงที่มีหน้าอกคับซีนะครับ คือถามว่าทำไมต้องคับซีด้วยนะเหรอก็เพราะว่านอกจากที่เขาจะใช้ปากของผู้หญิงในการเด็ดใบชาออกมาใช่ไหม เขาก็จะมีตะกร้าเก็บชาอันนึงนะครับ ให้ผู้หญิงได้ใส่ใบชาที่มันจะยัดอยู่ตรงร่องดอกบัวคู่นั่นแหละฮะ ที่ก็นั่นแหละถ้าหากใครเป็นไข่ดาว แล้วก็มันจะไม่สามารถเหน็บไอ้ตะกร้าเก็บชานั้นได้ไง ที่สาเหตุว่าทำไมเขาต้องมีวิธีการเก็บชาอะไรที่พิลึกแบบนี้นะครับ เขาก็เล่าว่ามันมาจากตำนานนางฟ้าอันหนึ่งของจีนฮะ ที่ได้บอกว่านางฟ้าเนี่ยก็ได้มาเก็บชาด้วยปากของพวกเธอนะครับ ก่อนที่จะนำใบชาลงไปต้มกับไอน้ำในอากาศแห่งสวงสวรรค์ทำให้เกิดเป็นชารสเลิศที่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคอย่างมากมาย ใครที่ป่วยเป็นเรื้อนหาย ป่วยเป็นไข้ป่าก็แคล้วคลาด ซึ่งแอดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องบลูชีสนะฮะ คือไอ้คนจีนเนี่ยเวลามันจะขายของกินอะไรแปลกๆนะมันต้องมีข้ออ้างแนวนี้มาเสมอเลยแบบคุณสมบัติทางยาหรือกินไปแล้วจะหายโรคนี้ได้ หรือว่าลือโดเข้าไปแล้วลือจะปึงปังกินเข้าไปแล้วไปจับแขนอาจารย์เบ้าทีอีกก็ร้อง ออกมาดังเลยนะ คือเรียกง่ายๆว่าเวลาชาวจีนจะขายอะไรเขาก็จะหากิมมิคมาในการขายของนั่นแหละ และอันดับสอง stand-in ในรถ ขึ้นชื่อว่ารถติดนะครับแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะไม่มีใครชอบกันหรอกใช่ไหมเพราะไอ้การที่เราได้รอในรถเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกอะไรที่น่าเบื่อมากนะครับจะไปทำอะไรก็ไม่ได้ก็ได้แต่เปิดคลิปจังไรของอีเมลชมพูนี่แหละฟัง ซึ่งขนาดบ้านเราที่คนไม่เยอะเท่าเมืองจีนเนี่ยรถมันยังติดได้ขนาดนี้แล้วเพื่อนๆลองคิดดูสิครับพี่จีนที่เขามีคนเยอะกว่าเราเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยรถมันจะติดขนาดไหนครับไม่ต้องคิดเลยนะคือว่ากันว่าถนนบางทีของเขานะครับรถนี่เนี่ยมันจะติดได้เป็นแบบ ห้าหก ชั่วโมงแงกไม่ไปไหนเลยนะหรืออันนี้บางกระทู้ที่แอดได้ไปอ่านมาเขาก็บอกว่ามันติดกันเป็นวันเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าโม้ไปหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่ามันก็ตีความสักประมาณ ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยแหละครับที่การติดแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะทายได้นะว่ามันน่าเบื่อขนาดไหนฮะดังนั้นเองมันก็เลยได้เกิดผู้คนหัวใสขึ้นมาอีกแล้วครับได้คิดอาชีพในการต่อคิวให้เราแทนคือไออาชีพนี้เนี่ยตอนแรกที่แอดได้ยินมานะก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าที่เมืองจีนเวลามันมีการเปิดตัวหรือว่าขายของ Limited Edition อะไรที่มีคนบ้าๆมากๆเนี่ยเขาก็จะไปต่อคิวกันยาวเลยแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็จะมีคนขี้เกียจต่อคิวก็จะไปจ้างพวกอาอึมอาอีแก่ๆที่อีไม่มีอะไรทำเนี่ยแหละให้เขาไปรอคิวแทนครับที่พอจะถึงคิวปุ๊บก็มาสลับกันแต่ถ้าว่าแอดก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะมีการจ้างต่อคิวในรถแทนกันด้วยคือการทำงานมันจะเป็นแบบนี้ครับที่ไอ้ตามท้องถนนซึ่งรถมันติดติดอยู่เป็นชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์นะครับขับรถเข้าไปสองคนฮะแล้วก็ไปเคาะถามตามกระจกว่า อ่ะลือลือลือสนใจจะใช้บริการต่อคิวลกติกแทงมะ ที่ถ้าหากเราตอบตกลงนะครับ คนคนหนึ่งจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะมาสลับตัวนั่งรถแทนเราฮะ และเราเนี่ยก็จะไปขึ้นนั่งซ้อนท้ายกับตะคนขับมอเตอร์ไซค์นะครับที่เขาจะพาเราไปก็ไหนก็ตามที่เราอยากจะไปฆ่าเวลาอย่างเช่น พวกห้าง ร้านอาหารหรือแม้กระทั่งส้วมฮะที่บางคนแบบติดรถอยู่กลางท้องถนนแต่ก็บิดเบี้ยวไปทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละฮะก็เลยมีคนใช้ประโยชน์จากการรถติดแบบนี้เนี่ยในการหาตังค์ครับ ซึ่งก่อนจะไปฟังกันกับอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆฟังคลิปมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะชอบเรื่องราวแบบนี้มากใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวสนุกๆแล้วก็จังไรแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องของเราด้วยนะครับผม หรือถ้าใครที่มี fan art เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และเราก็มาต่อกันเลยกับอันดับหนึ่งครับจระเข้ในซูเปอร์มาร์เก็ต เคยมีคนกล่าวกับแอดนะครับว่ามันจะไม่มีอะไรที่บินได้อยู่ในท้องฟ้า หรือว่าเดินอยู่บนดินที่คนจีนกินไม่ได้ นอกจากเครื่องบินกับรถยนต์ครับ ซึ่งอันนี้แอดก็รู้สึกว่ามันจริงล่ะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรที่คนจีนกินไม่ได้จริง ๆ ที่วิธีการกินแต่ละอันเนี่ยก็สารพันหาวิธีมากินให้เราได้ตกใจเหลือเกินนะครับ แม้กระทั่งวิธีการขายของเขาเองเนี่ยเขาก็ยังขายให้เราได้สะดุ้งได้เลย คือจะมีใครคิดบ้างไหมครับว่าถ้าหากเราเดินไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไปยังโซนร้านขายปลาเนี่ย เราจะเห็นเขาเอาจระเข้ตัวโตๆเขื่องๆนะครับ มาวางปุ้งเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันได้เกิดขึ้นอย่างมากโดยเฉพาะทางตอนใต้ของประเทศจีน อย่างเช่นโซนมณฑลกวางตุ้งกวางเจาอะไรแบบนี้นะครับ ที่เขาจะเอาเนื้ออีเข้แบบไม่ได้เนื้ออีเข้แล่นะเป็นเนื้ออีเข้ทั้งตัวฮะมาวางมัดมันอยู่บนถาดน้ำแข็งนั่นนะแล้วก็เอาผลไม้นะครับ ยัดปากมันได้แบบอ้าแบบ อะไรอย่างนั้นเหมือนกับหมูหันเวลามาเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารน่ะซึ่งอันนี้แอดก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมเวลาเขาเสิร์ฟอาหารอะไรที่มันเป็นสัตว์ทั้งตัวบนโต๊ะเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีผลไม้พวกส้มพวกแอปเปิลมายัดในปากบ้าง ใครตอบแอดได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ที่สงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้รสชาติของเนื้อจระเข้เนี่ยมันเป็นยังไงกันนะคืออันนี้ได้ยินมาจากหลายๆ คนว่ามันเหมือนไก่นะครับแต่แอดก็สงสัยว่าแล้วทำไมพวกเนื้อของสัตว์แปลกๆที่กินไม่ว่าจะเป็นเนื้อกบเนื้องูเนื้อจระเข้เนี่ยต้องบอกว่ามันรสชาติเหมือนไก่หมดที่ถ้ามันเหมือนไก่แล้วทำไมไม่ซื้อไก่มากินล่ะแฮชแท็กแอดบนเอาเป็นว่าก็นั่นแหละครับถ้าหากใครอยากให้แอดเล่าเรื่องอะไรหนุกๆอีกก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำกันได้แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยนะครับผม และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยนะครับ บ๊ายบาย